สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะผมวันนี้ครับกสิภาพี่น้องมาเบิงควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพี่เจี๊ยบนะครับผมวัฒนาฟาร์มนะครับบ้านหนองกุงอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเหมือนทางฟาร์มเพิ่นมีควายงามมาเปิดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแม่สาวท้องแรกนะครับที่ว่าประกันท้องแล้วก็มีคมแม่ลูกคมหนึงนะครับมาเปิดในวันนี้เดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับพี่เพิ่นว่าสิเปิดราคาไงนะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับผมวันนี้มีของงามมาฝากพี่น้องแล้วเนาะ
ค่ะ สาวประกันท้องค่ะ
นะครับผมเป็นสาวท้องแรกป่ะครับพี่
ท้องแรกค่ะ
เพิ่นมีซื้อป่ะครับนี่
ชื่อแม่โปยเซียนค่ะ
แม่โปยเซียนนี่เป็นเล่ากอมั้งไงพี่
สายนี่สายหนองบัวค่ะ
เป็น
เหล่ากอหนองบัวเลยค่ะตัวนี้
เล่ากอน้องบัวสายอีสานห้อยเนาะ
ค่ะ
นะครับสูงที่
140ประกัน139ไม่หลุดค่ะ
ประกันไว้ที่139บวก
เพราะว่าเขาท้องอะค่ะ
นะครับ
อาจจะต่ำไปหน่อย
แต่ว่าถ่ายยกสูงเนาะ
ท้าย41ค่ะ
ถ่ายสูงกระดกสูงเลยท้องแรกนะครับนี่ที่ไปได้อีก
ค่ะ ไปได้อีกส่วนสูง
นะครับ อันนี้ที่ว่าท้องแรกนี่ประกันของ
บิ๊กเบิร์ดค่ะ
คือตรวจทองร่อยเนาะ
ใช่ ตัวนี้บิ๊กเบิร์ดของหนองบัวเลยอะค่ะ
ก็คือตั้งแต่อยู่กับไอ้ นี่เนาะบิ๊กเบิร์ดนะครับ
หมอเคนนะคะทับใส่ไว้
ตั้งแต่เดือน7เนาะ
ค่ะ
จะประมาณ
7-8 เดือนเนี่ยแหละค่ะ
8 เดือนที่ว่าท้องแก่แล้วนะครับที่ว่าประกันไว้
จิ๋มบวมค่ะ
มี หลอดครบนะครับหลอดบิ๊กเบิร์ดนะครับของ
ค่ะ
นี่ครับสีฟ้าๆเนาะนะครับ
ใช่ค่ะ
พอแต่ก่อนบิ๊กเบิร์ดอยู่หนองบัวห้อยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับอยู่กับเสียอุ่น
ค่ะ
นะครับผมเอามาเบิ่งความงามของ แม่โปยเซียนกัน นะครับสูง139บวกเบิ่งหน้าตาหน้าคมสวยเลย
อกมะพร้าวใหญ่
นะครับตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์มีครบนะครับอกเผาใหญ่นะครับเป็นรวงผึ่งใหญ่เลยนะครับผม คอขาเล็บดี
<laughs> คานเขาดีค่ะ
บ่มีตำหนิเนาะพี่เนาะ
ไม่มีค่ะ
มีความหนากระดูกใหญ่ครับนี่เบิ่งลำตัวเพิ่น ลำตัวยาวพร้อมนะครับผม ท้ายยกสูงนะครับเบื้องลำตัวเพิ่นยาวเหยียดเลย นะครับในท้องคือบิ๊กเบิร์ดนะครับผมจอมระเบิดโครงสร้างอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับพ่อพันธุ์บิ๊กเบิร์ดเฮา
จิ๋มบวมแล้วค่ะ
บวมแล้ว
ค่ะ
นะครับผมกำหนดคลอดกับเดือน6นะครับผมอีกบ่กี่เดือน นะครับผมอีกเดือน2เดือนนะครับนี่
นมก็เริ่มเป็นไข่แล้วอะค่ะ นมใหญ่แล้ว
เดี๋ยวให้พี่น้องเช็คนมมึงนมควายสาวนะครับนมไข่แล้วนะครับซีเต้ายังไม่มีรอยดูด
ค่ะ
นะครับเริ่มไข่แล้วบวมแล้วนมก็ได้นะครับตึง เล็บก็ดีนะพี่เนาะ
เล็บดีค่ะ
เล็บน้อยกอดเขาในสวย
ค่ะ
อ่ะผู้ใดที่ว่าอยากได้นะครับ แม่สาวท้องแรกตัวนี้นะครับแม่โปยเซียน
ค่ะประกันตำหนิทุกอย่างค่ะ
ประกันตำหนิทุกอย่าง
ค่ะ
นะครับ ประกันทองจะแก้ไว้
ค่ะ
ของบิ๊กเบิร์ด นะครับผม สูง139บวก10เปิดราคาได้พี่
175,000ค่ะ
175,000ราคานี่ประกันทอง 100%
ต่อรองได้เหมือนเดิมค่ะ
นะครับต่อรองกันได้ที่เก่า
ค่ะ
บอกเบอร์พี่น้องไว้พี่
084ค่ะ290 2838ค่ะ
ของพี่เจี๊ยบนะครับผมเปิดแม่สาวทองแรกแม่โปยเซียนนะครับสูง139บวกประกันทองบิ๊กเบิร์ด175,000เนาะ
ค่ะ
ต่อรองราคากันได้อ่ะเดี๋ยวเราเบิ้งโคมไม่ลูกกันต่อ นะครับผม เอาครับผมมาเบิ้งนะครับโคมไม่ลูกกันต่อนะครับผม เป็นลูกตัวผู้นะพี่เนาะ
ค่ะหนาๆใหญ่ๆแม่นี้
นะครับผมแม่พันธุ์นี่ไม่ซื้อป่ะครับนี่
แม่กะทิค่ะ
แม่กะทิเราก่อมากเลยพี่
สายปานสุรินทร์ค่ะตัวนี้
สายป่านสุรินทร์
ค่ะ
เนี่ยครับผมสูงที่
146ไม่หลุดค่ะ
ประกันไม่ 146นะครับผมลูกชายนี่เป็นลูกของไผ่พี่
ค่ะ ลูกเจ้าทองใบค่ะ
ลูกเจ้าท้องใบจักเดือนแล้วครับนี่
ได้จะเข้า4 เดือนนะคะ 3-4 เดือนนี่แหละ
3เดือนกว่าที่เขา4 เดือนเนาะ
3เดือนกว่าค่ะ
นะครับเป็นลูกที่
ลูกที่2ค่ะ
2นะครับผมสนาทองที่3คือผสมแล้ว
สมแล้วค่ะ
ขอเบิ่งเอกสารก่อน นะครับผม เอกสารตัวนี้คือใบเกิดของลูกเพิ่นเนาะ
ใช่
นะครับลูก
เละเทะไปหน่อยแต่เขาก็ทำให้ดีอยู่อะค่ะ
ไอ้ท้องใบที่ว่า แกนแชมป์เมื่อกี้มาครับผม
ใช่ที่ขายไปเท่าไหร่6 ล้าน
6 ล้านกว่าเนาะของชายันฟาร์ม
5 ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับนี่คือกำหนดคลอดเพิ่นเขียนไว้ชัดเจนเลยนะครับคลอด
ค่ะ
วันที่ มกราเนาะวันที่ 14 มกรา
ใช่ค่ะ 3 เดือนครึ่งประมาณ
นะครับ3 เดือนครึ่งอุ้ย แม่ผมละกะท้องที่3เนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
คือผสมจริงของเจ้าเก้าน้องบัว
เจ้าหนองบัวค่ะ
นะครับผมเก้าน้องบัวคือลูกเก้าเจริญ
ใช่อยู่ตรงใกล้ๆบ้านกันเนี่ยค่ะ
อ๋ออยู่สามแยกวังเมินเนาะ
ใช่ค่ะ
โชคเพิ่มพูนฟาร์มนะครับผ่านไปบ่อยพี่น้องก็เห็นอยู่นะครับผมนี่ผสมจริงตั้งแต่วันที่ 29ผ่านรอบนึงแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะพอดีเมื่อ4 วันที่แล้วอ่ะมีน้ำขุ่นๆออกมาไม่ใช่น้ำใสนะเป็นน้ำขุ่นออกมา
ครับ
มันไหลออกมาค่ะ
ก็คือน่าจะติดแล้ว
ผ่านรอบพอดี
ผ่านรอบพอดี
1 รอบ ค่ะ
มาเบิ่งความงามของแม่กะเทียนก้อนนะครับ เป็นควายแม่พันธุ์ที่หนาใหญ่เลยนะครับสูง146บวก
ค่ะ ค่ะ
อ่างใหญ่แห้งนะครับเบิ่งเอานี่ เนี่ยเอาหน้าตาพี่เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งหน้าตาหน้าเขากัน หน้าคมสวยนะครับผม เดี๋ยวค่อยให้เบิ่งการใจลูกกันนะครับผม ว่าควายแม่พันธุ์แบบนี้นะครับใจลูกมาแบบใดนะครับผม เบิ่งเล็บเบิ่งอย่างเพิ่นเล็บดีเนาะ
ค่ะตีนใหญ่
นะครับลูกดูดนมอยู่
ค่ะ
นะครับผมอ่างใหญ่ตีนใหญ่นะครับเบิ่งกกหางพุ่มหางมึงนมเพิ่น นมซีเต้านะครับผม อ่ะเดี๋ยวเบิ้งรอบกัน
เป็นควายอ่างใหญ่
โอ้ อ่างใหญ่แห้งครับสูง
แต่ว่าจ่ายลูกสวยมากค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาเบิ้งลูกชายของท้องใบกันนะครับผม ว่าพอพันธุ์นี่ครับค่าตัวที่ว่าแพงๆเมื่อกี้นะครับผมก็จะจ่ายลูกมาแบบใดเบิ้งขาเพื่อนพี่น้อง3 เดือนกว่าพี่น้องครับนี่
ขาอย่างใหญ่
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งกันชัดกัน อ่ะนะครับผมเบิ้งขาเพื่อน
<laughs>
อนาคตนี่ไปเข้าสนามได้เลยนะครับนี่
ใช่ข้อขาใหญ่มาก
ขาใหญ่
ดูคอนี่
นี่ครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งอันทะเพื่อนก่อน อันทะเสมอกัน
ขวัญดีค่ะมีขวัญทัดดอกไม้ด้วย
ขวานทัดตรงไม้ก็มีเนาะ
ค่ะ ตัว
นี่ครับผมเบิ้งดอกเขาเพิ่นดอกเขางาม
จะเปิดเหมือนแม่นะคะ
นี่ครับเบิ้งขาเพิ่น อู้สอนแห้งขาเพิ่นมาดีเลย
ขาใหญ่
หนาเนาะหนาใหญ่นะครับถือว่า
ค่ะนะ
ใจลูกมาดีเลยในท้องที่3คือได้รุ่นลูกสาวของทายาทเก่าเลย
ใช่
นะครับผสมจริงกับโอกาสติดสูงแล้ว
ค่ะ
นะครับคมไม่คมนี่นะครับแม่กะทินะครับสูง146ลูกชายท้องใบไว้3 เดือนกว่า นะครับแต่ว่าใหญ่เกินตัวเสียเกิน
<laughs>
นี่ครับแล้วก็ในท้องผสมจริงของทายาทเก่าเจริญนะครับเจ้าเก่าน้องบัว
ค่ะ ค่ะ
สิเปิดราคาได้พี่
เปิด 330,000 บาทค่ะ
330,000ราคานี่ก็ตอนให้เก่า
ต่อได้ค่ะ
นะครับผมผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปพัฒนาสัมพันธ์กัน
ไปใส่ในฟาร์มเป็นแม่บล็อกก็ดีค่ะ
นะครับ ไปเป็นแม่ยินเป็นแม่บอกได้เลยเนาะ
ใช่ส่งลูกสวยอยู่
นะครับผม
30,000 บาท
330,000ราคานี่ก็ต้อนได้บอกเบอร์พี่น้องไปลงนึงพี่
084 ค่ะ 290 2838 ค่ะ
นะครับของพี่เจี๊ยบนี่ก็เปิดกันอยู่3ตัวเนาะ นะครับบ่ว่าจะ
ค่ะเดี๋ยวจะฝากทิ้งท้ายสักนิดนึงอะค่ะ
ครับผม
เดี๋ยว จะเรียนเชิญนะคะงานประกวดควายงามที่หนองบัวเนี่ยค่ะวันที่ 22 กับ 23 ประกวดภายในจังหวัดกับทั่วไปอะค่ะ
คืองานประกวด ของสนามหนองบัวเฮาเนาะ
ใช่
จัดอยู่ที่
ก็ โรงเรียนนาคำไฮอะค่ะ
อยู่นาคำไฮ
ค่ะ
นะผู้ใดที่ว่าสนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาร่วม
ค่ะ เรียนเชิญค่ะมาร่วมกันเยอะๆค่ะใครมีควายสายประกวดเรียนเชิญเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะคะเข้าสนาม
ครับ คือวันที่22จะถึงเนาะ22 เมษายน22นี่จะเป็นการประกวดภายในจังหวัด
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็23เป็นรุ่นโอเพ่น
ค่ะ
ที่ว่า ผู้ใดพี่น้อง FC ทางไหนอยากเอาเขามาประกวดเขามาได้
ค่ะ ก็เป็นกระบอกเสียงอะค่ะเป็น <laughs> ช่วยกัน <laughs> ก็มีแค่นี้แหละค่ะที่ไป
อ่ะ ครับผมผู้ใดที่ว่าสนใจก็ เจ้ากล้องก็จะเข้าสนามเรา
ค่ะ
นะครับไป ผู้ใดที่ว่ามีความงามเข้ามาเลยนะครับ22 23 นะครับผม
มาร่วมกันค่ะจะได้สนุกแล้วก็จะมีน้ำปั่นเลี้ยงนะคะน้ำผลไม้
ในบูธเนาะ
เชิญได้ค่ะค่ะที่เต็นท์ของน้าไหมอะค่ะ
ใน เต็นท์ของน้ำไหมมีน้ำปั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมจัดโดยทีมงานของน้ำไหมเนาะ
ค่ะของวัฒนาฟาร์มด้วยค่ะน้ำปั่นของน้าไหมแกจะเลี้ยงขนมจีนนะคะ
อ๋อ ครับอ่ะผู้ใดที่ว่าสนใจเข้ามาครับผมสนามหนองบัวนะครับซึ่งเพิ่นสิจัดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วติดโควิดก็เลยไม่ได้จัดกัน
ค่ะ ใช่อยากให้มาร่วมสนุกกันเยอะๆค่ะ
นะครับผมก็เลยแบบทางจังหวัดหนองบัวก็เลยจัดในปีนี้
ค่ะ
นะครับเป็น นะครับ คือว่าเป็นอีกสนามหนึ่งที่เปิดหลายเปิดกว้างเลยเนาะหลายรุ่น
ใช่ใช่ค่ะ
มีหลายรุ่นหลาย
20 รุ่นได้มั้งคะประมาณนะ
ควายน่าจะหลายร้อยตัว
ค่ะ
ที่สีเขาร่วม
ค่ะ
เอาให้พี่น้อง FC เขามาเบิ่งกัน
ค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
นะครับผม ครับผมมาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับผมขันมีความงามราคาดีกสิภาพพี่น้องเบิ้งมารับชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดตามเลยกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ